ร้อง
อ่ะ มีร้อง
เดี๋ยวมีร้องเด้อ Happy birthday
อะยัง
ร้องให้ป้าเร็วเอาหนึ่ง
Happy birthday
To you.
to
อ่ะ
ร้องอีกรอบได้ไหม
เอาอีกทีนึงเร็ว
อ่ะเร็วเร็วเร็วให้มันมี action หน่อยเร็ว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่าเป่าได้เลยค่ะ
เร็วเร็ว เออ เอาเป่าลูก
เป่าพร้อมป้าเลยลูก
เดี๋ยวเป่าอันนั้น
เป่าพร้อมป้าเลยอู้
เอาเป่า เอ้
อู้ว้าวอ้าวเอาออกร้อนนะลูกระวัง
ยเก่งเก่ง เป่าออกให้ ได้ไหม
โอเค เมียกินอันไหน
ไม่เอาอันไหนลูก
อันไหนคะ กินไหนก่อนคะ
กินอันไหนก่อน
อ่ะมัมมัมหิวยัง
ป๊า หิวยังลูก
ยัง
ยังอ่า <laughs> โอเค
ยังถ้างั้นไม่กินกันนะ
ใช่ ว้าว
หมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวค่อยกิน
อืม